โห คือแบบ เยอะมากจนผมต้องเอามาเทนอกบ้านนะคิดดูนี่คือสิ่งที่มันสามารถดูดได้จากที่นอนดูดได้จากโซฟานะครับผม กลับมาเจออีกครั้งกับพ่อบ้านไอทีนะสำหรับวันนี้ผมมีเครื่องดูดไรฝุ่นจากทาง JIMMY นะครับมารีวิวกันรอบที่แล้วเนี่ยผมเคยรีวิวไม้ดูดพื้นดูดฝุ่นของทาง JIMMY ไปนะครับก็เรียกว่าโหมันช่วยพ่อบ้านอย่างผมเนี่ยทำความสะอาดบ้านได้ง่ายมากๆแล้วก็เครื่องนั้นเนี่ยกลายเป็นแบบว่าผมต้องซื้อมาใช้งานเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันสามารถขัดพื้นถูพื้นที่บ้านผมได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับส่วนวันนี้ครับผมมีอีกสิ่งหนึ่งมาป้ายยาพ่อบ้านกันนะครับนั่นก็คือเจ้าเครื่องดูดไรฝุ่นที่เรียกได้ว่าเขาท้าชนกับแบรนด์ดังในท้องตลาดตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ตัว D เอ่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ตัว X เอ่ยนะครับเขาบอกว่าของเขาเนี่ยเจ๋งกว่าดีกว่านะครับโดยผมบอกก่อนเลยนะครับว่าเจ้าเครื่องดูดไรฝุ่นตัวนี้เนี่ยผมไปลองทดลองใช้งานมาแล้วนะครับการดูดฝุ่นแบบว่า ช็อกและก็ตกใจมากนี่คือสิ่งที่มันสามารถดูดได้จากที่นอนดูดได้จากโซฟานะครับผมให้ดูก่อนที่จะรีวิวเลยแล้วกันนี่ก็คือฝุ่น ก็เรียกได้ว่าพวกเศษไรฝุ่นเศษอะไรต่างๆที่มันเป็นเศษผงนะครับ แบบ นั่งไปได้ไงนอนไปได้ไงวะผมยังแบบโอ้โหมันสกปรกขนาดนี้เลยเหรอคือแบบบางสิ่งบางอย่างเราก็มองไม่เห็นนะครับก็ถกไปซักแค่ผ้าปูที่นอนอะไรต่างๆแล้วก็ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าบ้านใครที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยจะมีเยอะมากกว่านี้อีกนะครับซึ่งโอ้โหเห็นแล้วอยากจะอ้วกอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับก็สำหรับเจ้าเครื่อง JIMMY ตัวนี้นะครับจะเป็นในรุ่น BX5 นะครับที่มีประสิทธิภาพเนี่ยเรียกว่าสูงกว่าเครื่องดูดไรฝุ่นในตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับอย่างแรกเลยเรื่องของกำลังแรงดูดหรือว่าเรื่องของกำลังของตัวเครื่องเนี่ยมาสูงถึง600 วัตต์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรื่องของแบรนด์ JIMMY เนี่ยไม่ใช่เป็นแบรนด์ไก่กาอาราเล่นะครับเป็นแบรนด์ที่เรียกว่า inter brand เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็อย่างที่2ครับผมบอกไปเมื่อกี้คือแรงดูด600 วัตต์เขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่าอัลตราซาวด์นะครับเวลาเราจะดูดไรฝุ่นอะไรต่างๆตามผ้าตามโซฟาหรืออะไรที่มันเป็นหมอนเนี่ยแรงดูดอย่างเดียวมันอาจจะทำให้พวกไรฝุ่นมันออกมาได้ไม่หมดนะครับเขาก็เลยเพิ่มระบบอัลตราซาวด์เข้าไปนะครับเวลาทุกครั้งที่คุณดูดต่างๆนะครับมันจะมีการปล่อยเหมือนกับคลื่นกระแทกลงไปที่ตัวหมอนตัวโซฟานะครับเพื่อให้ฝุ่นตัวนี้มันสามารถหลุดออกมาแล้วก็ดูดได้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าสามารถดูดได้ลึกถึง35 เซนกันเลยทีเดียวครับถือว่าแรงดูดมหาศาลดูดได้ค่อนข้างลึกและเท่านั้นยังไม่พอครับตัวเครื่องนี้เขาบอกว่าเขามีไฟนะครับนี่จะมีไฟนี้ ตอนนี้เปิดเครื่องจะไม่เห็นใช่ไหมครับเขาจะมีไฟเหมือนกับเป็นรังสี UV นะครับที่ คอยฆ่าเชื้ออะไรต่างๆให้พอเวลาเรายกเนี่ยมันจะไม่ทำงานแต่ถ้าสมมุติเราแปะเอาไว้นะครับมันจะมีไฟสีฟ้าๆสีน้ำเงินเดี๋ยวผมลองยกนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองยกใหม่ ฮึบ นี่เลยมันก็จะมีตัวแสงไฟหลอดไฟ UV นะครับที่ช่วยฆ่าเชื้อเวลาคุณดูดไรฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยแสง UV พวกนี้มันจะช่วยฆ่าเชื้อได้ถึง 99.9% เลยนะครับก็ที่เขาต้องยกออกมาแล้วตัดเนี่ยเพราะว่าแสง UV ถ้าสมมติมันแบบโดนร่างกายโดนผิวหนังอะไรเต็มๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับก็มีระบบ safety มีระบบ protect นะครับส่วนเครื่องตัวนี้ใช้งานค่อนข้างง่ายอันนี้ผมบอกได้เลยว่าลองใช้งานมาค่อนข้างนานพอสมควรดูจากไรฝุ่นก็น่าจะเดาได้นะครับก็คือ การใช้งานไม่มีอะไรเยอะครับกดเปิดแล้วก็ปรับความแรงมี2ระดับนะครับก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็สามารถปรับโหมดได้ครับ นี่ก็สามารถปรับเอาเป็นแบบแรงสุดกับแบบธรรมดานะครับก็จะมี soft กับ strong นะครับก็ดูดได้ง่ายๆนะครับแล้วก็การดูดเนี่ยก็แค่ไถลากไปในจุดที่เราอยากจะดูดถูที่เราอยากจะถูนะครับส่วนเรื่องของตัว หน้ากว้างนะสำหรับการดูดเนี่ยเครื่องตัวนี้หน้ากว้างเป็นพิเศษนะสามารถดูดได้อย่างรวดเร็วโดยเขามีหน้ากว้างสูงถึง 24.5 เซนติเมตรด้วยกันนะครับก็สามารถดูดได้ค่อนข้างง่ายได้ค่อนข้างสะดวกแรงดูดมอเตอร์เหลือๆนะครับแล้วก็สายเนี่ยค่อนข้างยาวใช้งานได้แบบโอ้โหคือแบบบางทีผมเคยไปซื้อเครื่องอะไรพวกนี้เนี่ยคุณเคยเจอปัญหาไหมสายไฟของเขาเนี่ยสั้นมากโดยสายไฟของเครื่องดูดไรฝุ่นตัวนี้นะครับมีความยาวถึงเกือบ5 เมตรด้วยกันนะครับทำให้สามารถดูดอะไรต่างๆได้ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับแล้วก็ในเรื่องของถังเก็บฝุ่นเนี่ยมีถังค่อนข้างขนาดใหญ่มากๆโดยตัวถังเก็บฝุ่นเนี่ยมันจะใหญ่ถึงครึ่งลิตรด้วยกันนะครับทำให้เวลาเราดูดหนึ่งทีไม่ต้องเอาฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยไปทิ้งบ่อยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของตัวแปรงตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันสามารถช่วยตีฝุ่นอะไรต่างๆขึ้นมาได้ค่อนข้างดีมากๆเขาจะมีเป็นยางซิลิโคน1ชั้นนะครับแล้วก็มีตัวแปรงนะครับที่สามารถแปรงดึงฝุ่นในส่วนของตัวโซฟาในส่วนของตัวผ้าต่างๆออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับโดยความเร็วรอบในการหมุนเนี่ยผมบอกได้เลยหมุนแรงจัดเร็วจัดนะครับถึง 15,000 รอบต่อนาทีนะครับโอ้โห เร็วมากๆแรงมากๆทำให้การดูดฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของถังเก็บฝุ่นเมื่อกี้ที่ผมบอกไปได้ถึงครึ่งลิตรนะครับการดึงเอาออกสามารถเอาออกค่อนข้างง่ายแค่ดึงออกมาตรงๆนะครับตัวฝุ่นเนี่ยจะถูกกักเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ผมบอกได้เลยว่ามันจะไม่สามารถออกมาได้นะครับด้านบนก็จะมีรูอากาศที่ให้มันดึงอากาศออกมาได้อะอย่างตอนนี้เนี่ยผมดูดจนเต็มแล้วนะครับถังมันได้ขึ้นตัวแม็กซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปทิ้งกันนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปลองสาธิตในการใช้งานและเดี๋ยวให้ดูฝุ่นภายในนี้ว่าที่มันดูดออกมาเนี่ยได้มาเป็นยังไงนะครับก็สำหรับการใช้งานนะครับก็จริงๆไม่มีอะไรเลยเครื่องนี้ก็คือแค่เสียบปลั๊กแล้วก็สามารถดูดได้เลยนะครับโดยเฉพาะบ้านใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับอย่างเช่นแมวนะครับแมวตัวนี้ ที่มันผลิตขนเก่งๆผลิตไรฝุ่นเก่งๆนะครับก็จะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามาลองสาธิตการใช้งานนะครับก็แค่เปิดปั๊บ มันก็ใช้งานได้ทันทีนะครับจริงๆเขาจะ detect อัตโนมัติว่าจะเป็นโหมดแรงหรือโหมดเบาแต่ถ้าสมมติรู้สึกแรงไป กดปรับโหมดครับเสียงจะต่างกันอันนี้ต่ำลง แล้วก็เสียงแรงขึ้นนะครับแค่นี้เลยสำหรับการใช้งานก็ลองดูดดูครับ ในส่วนนี้ผมก็ลองดูดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าเจ้าเครื่องตัวนี้นอกจากดูดมันจะมีไฟ UV ฆ่าเชื้อนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองแง้มให้ดูนิดนึงแล้วมันจะได้เห็นแสงไฟ UV เห็นไหมครับแสงสีม่วงๆตรงนี้มันจะทำการฆ่าเชื้อนะครับแต่ว่าเขามีระบบ Detect ป้องกันถ้าสมมุติคุณยกออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะตัดการทำงานของไฟนะครับเนื่องจากว่าไฟ UV ตัวนี้มันมีไม่ค่อยดีต่อผิวหนังอะไรสักเท่าไหร่นะผมก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีดูดฝุ่นดูดไรฝุ่นแล้วก็กำจัดในส่วนของตัวเชื้อแบคทีเรียโดยการใช้ไฟ UV นะครับก็อารมณ์เหมือนกับยกโซฟาไปตากแดดนอกบ้านแต่อันนี้ก็คือแค่ดูดรอบเดียวเลยนะก็เอาว่าเดี๋ยวเราไปดูฝุ่นต่างๆที่ผมได้ดูดสะสมมาหลายวันกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเทฝุ่นที่ดูดออกมาทั้งหมดนะครับเนื่องจากว่าฝุ่นมันค่อนข้างเล็กแล้วก็เป็นอันตรายต่อทางเดินหายใจมากผมแนะนำเวลาเอาฝุ่นมาทิ้งเนี่ยมาทิ้งนอกบ้านเลยหรือว่าใส่แมสด้วยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูไรฝุ่นที่ดูดออกมาได้ทั้งหมดนะครับอันนี้คือใช้งานดูดมาค่อนข้างหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวบิดเทออกมาดูกันครับ ก็วิธีการเปิดมันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับให้บิดมาเป็นการเปิดนี้ครับปุ๊บแล้วก็ดึงออกมานะครับนี่ผมก็เพิ่งดึงเทครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยเขาจะมีตัวฟองน้ำที่เป็นฟิลเตอร์ไม่ให้ไรฝุ่นมันออกมานะครับก็สามารถดึงอย่างนี้ครับนี่ก็จะมีเขียนบอกด้านบน ปึ๊บแล้วก็นี่คือผงโอ้โห คือแบบ <laughs> เยอะมากจนผมต้องเอามาเทนอกบ้านนะคิดดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอถอดไส้กันไส้นี้มันถอดไงวะ ตัวไส้ตัวนี้ก็ดึงขึ้นมาได้ตรงๆเลยนะครับมันจะมีตัวยางสลักที่ให้มือจับก็ค่อยๆจับงัดแล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับนี่ก็คือเป็นตัวไส้กรองนะครับซึ่งจริงๆนี้ฝุ่นมันควรต้องทิ้งตั้งนานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเททิ้งออกมา บอกได้เลยว่า ที่สุดของที่สุดไรฝุ่น นี่ครับดูสภาพจากเครื่องนี้อันนี้ไม่ใช่ดูดฝุ่นตามพื้นนะครับดูดโซฟาดูดเตียงนอนที่คุณคิดว่าแบบมันดูสะอาดอะดูที่คุณนั่งทุกวันนอนทุกวันเนี่ยมันมีไรฝุ่นนะครับผมบอกได้เลยว่าหลายๆคนจะบอกโหบ้านพี่แม่งสกปรกว่ะบ้านคนแบบนู้นนี้นะผมบอกตามตรงบ้านผมมีเครื่องกรองฝุ่นบ้านผมมี robot บ้านผมมีเครื่องดูดฝุ่นและล่าสุดก็มีตัว JIMMY ที่ถูพื้นนะครับ บ้านผมเนี่ยฝุ่นก็คือถูอะไรตลอดตลอดแล้วก็โซฟามันก็ไม่ได้ดูสกปรกนะครับแต่พอผมได้ลองใช้ตัวเครื่องดูดไรฝุ่นนะครับของทาง JIMMY ในรุ่น bx5 นะครับก็ ต้องบอกตามตรงคือแบบ บ้านเรามันสกปรกได้ขนาดนี้เลยเหรอก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของไส้กรองอะไรต่างๆพวกนี้นะครับสามารถนำไปล้างน้ำได้เลยนะครับล้างน้ำทำความสะอาดนะครับล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็ตากให้แห้งรวมถึงเจ้าตัวฟองน้ำตัวนี้นะครับก็สามารถเคาะออกนี่มันสามารถเคาะออกได้แล้วก็นำไปแช่น้ำล้างน้ำอะไรต่างๆให้สะอาดนะครับผมแล้วก็ตากแดดให้แห้งให้สนิทนะครับก็จะพร้อมใช้งานนี่ฝุ่นออกไปแล้วนะครับผมก็ถือว่ากรองไรฝุ่นออกมาได้ดีมากๆผมบอกได้เลยว่าบ้านใครที่เป็นภูมิแพ้ ใครนอนนะครับ หรือว่าใครนั่งบนโซฟาแล้วรู้สึกคันนะครับ ซื้อเถอะสักหนึ่งเครื่องนะครับ ราคาเครื่องนี้ก็แค่ 2,390 บาท ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับ ผมแนะนำใน Shopee เลย เขาจะมี Jimmy Official Store นะครับ ซื้อในไทยได้การรับประกันด้วยนะครับ ลองดูแล้วกันครับสำหรับเจ้า Jimmy BX5 ตัวนี้นะครับ 2,390 บาทสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า รอบหน้าจะมีอุปกรณ์สำหรับพ่อบ้านไอทีอะไรอีก เดี๋ยวรอติดตามชมครับไปแล้วครับผม สวัสดีครับ